ผักพี่ปลูกแล้วแคะแกนมากๆ ผักพี่ปลูกยังไงก็ไม่ติดลูก พี่บุ๋มคะ หอมหนูไม่แตกกอเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บุ๋มมยุรีปลูกผักนะคะ บุ๋มเจอคำถามเหล่านี้มาในทุกๆวันเลยค่ะ แต่บุ๋มจะบอกว่าบุ๋มไม่ได้เก่งไปทุกอย่างนะคะ บุ๋มแค่ทำความเข้าใจ เรียนรู้และจดจำจากประสบการณ์การปลูกผักของตัวเองที่ปลูกมาแล้ว สาม ปีกว่าค่ะ จนบุ๋มตกตะกอนออกมาเป็นคลิปนี้นะคะ นั่นคือ สี่ เคล็ดลับในการปลูกผักให้งาม สี่ ปัจจัยนี้ก็คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ดินน้ำลมไฟที่ไม่ใช่ลัคนาราศีเกิด แต่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราปลูกผักแล้วไม่เหนื่อยฟรี ได้กินและได้ขายแน่นอนค่ะ ปัจจัยที่หนึ่งเลยนะคะ นั่นคือดิน เพื่อนๆเคยได้ยินกันไหมคะ ดินดีปลูกอะไรก็งาม แต่ดินในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ หลักๆจะมีดินเหนียว ดินร่วน ดินทราย อย่างที่ส่วนนี้จะเป็นดินร่วนทรายค่ะ แล้วดินแต่ละชนิดก็ต้องการการดูแลบำรุงไม่เหมือนกัน เพื่อนๆทำความเข้าใจดินในพื้นที่ของตัวเองก่อนนะคะ ว่าเป็นดินเหนียว ดินร่วน หรือดินทราย ซึ่งดินที่จะปลูกผักได้งามง่ายที่สุดก็คือดินร่วนค่ะ ขุดง่าย รากผักเดินได้ดี ปลูกผักงามค่ะ ส่วนดินเหนียวจะขุดยาก ดินเป็นก้อนแข็ง รดน้ำแล้วก็จะเป็นก้อน ติดตามรองเท้า แต่ข้อดีของดินเหนียวก็คือ ถ้าปลูกผักได้ติดแล้ว จะงามเร็วและงามนานค่ะ ส่วนดินทราย เหมือนที่สวนนี้จะเป็นร่วนทรายเลยนะคะ ดินทราย ข้อดีก็คือขุดง่ายค่ะ ขุดเลย ขุดได้ ขุดได้แน่นอนค่ะ แต่ข้อเสียก็คือ หน้าดินจะแห้งง่ายมากๆค่ะ รักษาความชื้นได้ยาก แล้วปลูกผักอ่ะก็เลยติดช้า แล้วก็จะงามยากนิดนึงนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นดินแบบไหนนะคะ ดินที่จะดีได้คือดินที่ได้รับการบำรุงแบบไม่ขาดค่ะ อินทรีย์วัตถุธรรมชาติเราต้องใส่ต่อเนื่องนะคะ เช่นปุ๋ยคอก เศษใบไม้ใบก้ามปู เศษหญ้าเศษฟาง แกบขุยมะพร้าว มีอะไรใส่อันนั้นนะคะ มีขี้วัวใส่ขี้วัว มีขี้หมูใส่ขี้หมู มีขี้ไก่ใส่ขี้ไก่ ใช้ทรัพยากรที่เรามีให้คุ้มค่า ซื้อน้อยๆ จะได้ประหยัดต้นทุนในการทำผักค่ะ อย่างที่สวนเนี้ย บุ๋มจะทำกองปุ๋ยหมักเองนะคะ บุ๋มก็เลยจะใส่เยอะแค่ไหนก็ได้ แต่อย่าลืมนะคะ ว่าดินที่ดีคือดินที่ระบายน้ำระบายอากาศได้ดี ดินที่ร่วนจะทำให้รากของพืชอะแผ่กระจายตัวออกไปเพื่อหาอาหารมาบำรุงตัวเองได้ง่ายนะคะ เราจึงต้องคอยหมั่นพรวนดิน เติมอินทรีย์วัตถุให้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่รากของพืชนะคะ จะได้ออกไปหาอาหารมาบำรุงตัวเองได้แบบเต็มที่ค่ะ ปัจจัยที่สองคือน้ำค่ะ เพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้กันไหมคะ น้ำคือชีวิต ถ้าเป็นตัวเราเอง เราใช้ทั้งอุปโภคและบริโภคเลยนะคะ พอเป็นการปลูกผักแล้ว ถ้าไม่มีน้ำถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆค่ะ สมัยนี้การที่จะรอน้ำฝนอย่างเดียว ในสภาพภูมิอากาศและฤดูกาลที่ไม่คงที่นะคะ แล้วจะทำเกษตรให้ได้ผลผลิตดี ยากมากๆ เป็นไปได้ยากค่ะดังนั้นก่อนที่เพื่อนๆทุกคนคิดที่จะวางแผนทำเกษตร ให้วางแผนเรื่องการหาแหล่งน้ำก่อนนะคะ เราจะต้องมีน้ำไว้รดผัก รดต้นไม้ หลังจากนั้นก็คือการให้น้ำที่สม่ำเสมอ และก็เหมาะสมกับผักของแต่ละชนิดค่ะ วิธีการรดน้ำนะคะ ก็เป็นไปได้แบบหลากหลายวิธีมาก มีทั้งปล่อยร่อง บัวรด สปริงเกอร์ หรือสายน้ำหยด อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้ได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับงบประมาณและก็ความสะดวกของแต่ละบุคคลเลยนะคะ พอเรามีดินที่สมบูรณ์ มีน้ำที่เพียงพอ มาถึงปัจจัยที่สามแล้วนะคะ นั่นคือลม ลมของบุ๋มก็คือสภาพภูมิอากาศของแต่ละฤดูกาลค่ะ เพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้กันไหมคะ ผักที่ปลูกง่ายที่สุดคือผักที่ปลูกได้ตามฤดูกาล ให้สังเกตที่ตลาดนะคะ มันจะมีช่วงที่ต้นหอมแพง ต้นหอมถูก นั่นคือการทำได้ตามฤดูกาล แล้วก็การฝืนธรรมชาติทำนอกฤดูกาล เพราะว่าอากาศของแต่ละฤดูกาลนะคะ จะนำมาซึ่งโรคเชื้อรา ลมร้อน แดดแรง ความชื้น น้ำค้างน้ำหมอก แต่ละอย่างที่บุ๋มพูดมา มีผลกับการปลูกผักทั้งนั้นนะคะ เราจะต้องเรียนรู้ว่าผักอะไรปลูกได้ในฤดูไหนบ้าง อย่างกะหล่ำปีชอบอากาศเย็น ปลูกอากาศร้อนก็อาจจะไม่ห่อหัว ปลูกหน้าฝนก็อาจจะทำให้หัวเน่า หลักๆนะคะ หน้าร้อนอากาศจะร้อน แดดแรง มีลมร้อนพัดผ่าน พืชผักบางชนิดก็โตได้ดี บางชนิดก็ปลูกยาก เหนื่อยมากกว่าปกติค่ะ หน้าฝนมีความชื้นมาก แดดน้อย โรคมักจะรุมนะคะ และก็มักจะมีเชื้อรา ส่วนอากาศหนาวคืออากาศที่ดีที่สุด เหมาะกับการปลูกผักมากที่สุดค่ะ มีอากาศเย็น มีหมอก มีน้ำค้าง มือใหม่หัดปลูกผักนะคะ การเริ่มต้นที่หน้าหนาว จะมีกำลังใจที่สุดเลยค่ะ และเราก็ควรที่จะเลือกปลูกผักนะคะ ให้ตรงตามฤดูกาล คนปลูกจะเหนื่อยน้อยที่สุด แต่ถ้าใครอยากจะได้ผักที่ราคาดีให้ลองปลูกนอกฤดูกาลนะคะ แล้วถ้าผักชนิดไหนปลูกฤดูอะไรได้ บุ๋มทำเป็นปฏิทินปลูกผักไว้ เพื่อนๆกดเข้าไปดูได้นะคะ มาจนถึงปัจจัยสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นคือปัจจัยที่สี่ ปัจจัยที่สี่คือไฟค่ะ เพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้กันไหมคะ จะทำเกษตรได้ต้องมีใจรักจริงๆ ใช่ค่ะ ไฟของบุ๋มก็คือ ความมุ่งมั่นตั้งใจในการปลูก ความรัก ความชอบ ความหลงไหลในการปลูก ถ้าหากเรามีไฟที่ลุกโชนแล้วนะคะ สามปัจจัยข้างบนที่บุ๋มพูดมา ถ้าหากมีปัญหาอะไร เราสามารถจัดการได้หมดเลยค่ะ ดินไม่ดี เราก็มีไฟในการปรุงดิน น้ำไม่มี เราก็จัดหาแหล่งน้ำ ขุดเจาะขนน้ำมาปลูกจนได้ค่ะ อากาศไม่ดี เราก็ทำโรงเรือน หรือว่ากางสแลนช่วยได้นะคะ ไฟจะจุดประกายทุกอย่างให้ได้เลยค่ะ ถ้าเรามีไฟแล้วเราอยากมีผักที่สุขภาพดี เราก็ต้องคอยดูแลป้องกัน รักษาโรค เราอยากมีผักที่สวย ก็ต้องคอยดูแลเรื่องศัตรูพืช อยากได้แปลงผักที่สวย เราก็ต้องจัดการเรื่องวัชพืช คอยถอนหญ้า ดายหญ้าออกเป็นประจำนะคะ คนปลูกผักจะเป็นคนที่คอยสังเกต ใส่ใจ ดูแล สังเกตว่ามีหนอนไหม มีเพลี้ยไหม มีโรคเชื้อรา น้ำระบายได้ดีไหม ดินต้องบำรุงเพิ่มหรือเปล่า อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ หรือพูดง่ายๆว่าเคล็ดลับในการปลูกผักของเราก็คือ เลือกปลูกผักให้ถูกกับดิน ถ้าดินไม่ดีก็ต้องรีบบำรุงเพิ่ม หาแหล่งน้ำ ลดให้สม่ำเสมอ แล้วก็ลดน้ำตามปริมาณที่ผักนั้นๆต้องการนะคะ เลือกปลูกผักตรงตามฤดูกาล คอยดูแล ใส่ใจ สังเกต อยู่ตลอดเวลา ถ้าทำได้สี่เคล็ดลับนี้ สี่ปัจจัยนี้แล้ว เรื่องของการปลูกผักให้งาม ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ ยกตัวอย่างเหมือนกับต้นหอมที่แปลงนี้นะคะ บุ๋มมีไฟว่าอยากมีหอมที่เพิ่มขึ้น เพราะว่าหอมบุ๋มไม่พอขาย เพื่อนๆเห็นหอมเยอะๆตรงข้างทางนี้ใช่ไหม เท่านี้ยังไม่พอขายนะคะ หอมเขาก็ต้องใช้ระยะเวลากว่าที่จะเป็นต้นพันธุ์ได้ขายต่อได้ก็อยู่ที่ประมาณสองเดือน พอเราอยากได้แปลงหอมเพิ่ม เราก็พากันไปขุดแปลงในพื้นที่ที่เป็นดินแข็งที่ตรงนั้นไม่ได้ปลูกผักค่ะ ดินจะแข็งมากแล้วก็มีหญ้าแห้วหมูเกิดเต็ม แล้วก็ไปขุดหญ้าแห้วหมูออกและทำแปลงหอม แล้วอีกพื้นที่หนึ่งเราก็หาวัสดุที่เป็นวัสดุเหลือใช้ในสวนของเราเอากลับมาทำเป็นกระถางหอม แล้วก็เติมดินหมักเพื่อที่จะทำให้หอมงามและโตเร็วก่อนที่จะปลูกหอมล็อตใหม่ ในแปลงหอมเราก็จะบำรุงด้วยปุ๋ยคอกที่เป็นกระถางที่เป็นล้อรถเราก็เติมดินหมักเลยค่ะ ดินที่บุ๋มหมักมาแล้วมากกว่าหนึ่งเดือน พอมีดินเรียบร้อยปลูกหอมได้แล้ว เราก็รดน้ำทุกวันนะคะ แล้วยิ่งหน้านี้ที่แดดแรงมากๆ บางวันบุ๋มก็รดทั้งเช้าและทั้งเย็นเลยค่ะ เห็นไหมคะ เรามีดิน ถ้าไม่มีเราก็จัดหา เราก็บำรุงเพิ่ม เรามีน้ำด้วยการที่เรารดน้ำเองทุกวัน
สังเคราะห์แสง
เราเรียนรู้เรื่องสภาพภูมิอากาศว่าถ้าแดดแรง เราก็รดน้ำสองครั้งเพื่อไม่ให้หน้าดินแห้ง แล้วเรามีไฟที่เราอยากจะทำทุกอย่าง คอยถอนหญ้า
นี่
คอยรดน้ำคอยดูแล
วิธีดูแล
คอยริดกาบหอม แค่นี้หอมเราก็จะโต พร้อมที่จะส่งออกไปให้ลูกค้าแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้สามารถกดให้กำลังใจกด subscribe บุ๋มได้นะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าว่ามยุรีปลูกผักจะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆทุกคนอีกค่ะ